สวัสดีพี่น้องชาวแอลออนทุกคนครับมื้อนี้ก็วันพฤหัสที่แปดพฤษภาคมเนาะครับช่างอึ่งก็ได้ลงมาไถเตรียมสิหยอดข้าวหลังจากที่เที่ยก่อนว่าสิลงมาไถหยอดบัดที่นี่ฝนตกเนาะพี่น้องตกสองเทื่อเนาะครับเป่งเทื่อแรกกำลังสิแห้งดีบัดตกเทื่อสองมาหงหลายกว่าเก่าก็เลยก็เลยหยอดบ่ทันได้เนาะครับบัดที่นี่วันนี้เป่งก็ยังดินก็ยังเปียกๆซุ่มๆอยู่บัดนี้ย่านฝนมันมาก่อนก็เลยฟ้าวลงมาไถ สำหรับผู้ใดที่สิสอบถามช่างอึ่งนะครับ เกี่ยวกับเอวอ่อนนี่ก็ สามารถโทรมาสอบถามได้ยามมื้อแลงเด้อครับเพราะว่ายามยามนี้ช่างอึ่งอยู่นาบ่ได้รับโทรศัพท์ ยามมื้อแลงยังโทรมาทุ่มสองทุ่มนี่โทรได้เนาะครับ ก็ยังบ่ทันรู้เด้อพี่น้องว่าสิแล้วมื้อใดสำหรับคันคันมื้อใดแล้วแล้วช่างอึ่งสิโพสต์บอกอีกทีหนึ่งคิดว่าประมาณอาทิตย์หน้าล่ะจั่งสิแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวบอกพี่น้องส่ำนี้ก่อน เพราะว่าก็ยังบ่รู้เด้พี่น้องว่าฝนมันสิมาอีกบ่อันนี้ก็ฟ้าวบักคักคือกันขนาดดินซุ่มๆอยู่นี่ก็ฟ้าวมาไถเนาะครับย้านบ่ทัน ไถตากแดดไว้จักหน่อยแล้วก็สิได้มาคาดเตรียมหยอด ผู้ที่สนใจแอลออนก็สามารถโทรสอบถามช่างอึ่งได้สิเปิดร้านมื้อใดก็โทรยามมื้อแลงทุ่มทุ่มสองทุ่มนี่โทรได้เด้อครับสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ